พระพุทธองค์เนี่ย ไม่รับคำด่าของพราหมณ์ เสร็จแล้วพระองค์ก็ตรัสนะเป็นภาษิตนะ เตือนสติ พราหมณ์คนนั้นนะ แล้วก็บอกถึง ท่าทีของพระองค์ด้วย นะพระองค์ตรัสว่า ผู้ที่โกรธตอบ คนที่ด่าเนี่ย เลวกว่าคนด่านะ ผู้ที่ไม่โกรธตอบคนที่ด่า ถือว่า ชนะสงครามที่ชนะได้แสนยาก ผู้ที่มีสติ ยับยั้งชั่งใจนะ ไม่โกรธคนที่ด่า ถือว่าเป็นผู้ที่ทำทั้งประโยชน์ตนและก็ประโยชน์ท่าน ด่าว่าเรา นะ ก็คือไม่รับคำด่าของเขา เขาจะด่ายังไงนะ เราก็ไม่สนใจนะ มันก็ตกเป็นของ นะผู้ที่ด่า มีคนก็เปรียบเทียบไว้น่าสนใจเขาบอกว่า คำด่าเนี่ยก็เหมือนกับเขียนจดหมาย นะ จ่าหน้าซองนะถึงผู้รับ แต่ถ้าผู้รับเนี่ยไม่รับจดหมายนั้นเนี่ยจดหมายนั้นมันจะไปไหนนะมันก็ตีกลับนะมายังผู้เขียน นะ เพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งนะที่จะช่วยทำให้เราเนี่ย ไม่โกรธนะเวลาถูกด่าคือว่า ไม่รับเอาคำด่าของเขา ไม่ใส่ใจไม่เอาตัวกูไปรับนะ เขาจะพูดเขาจะว่ายังไง นะ เราก็ไม่ไปสนใจ นะ อีกวิธีนึงคือว่าให้พิจารณาหรือนึกถึงโทษของมันโทษของความโกรธนะ เวลาโกรธเนี่ยนะ ใครเดือดร้อนนะใครทุกข์เป็นคนแรก นะแม้เราจะแช่งชักหักกระดูกเขาอยู่ในใจนะแต่ว่า คนที่เดือดร้อนคนแรกคือเรา ถ้าเราโกรธบ่อยๆนะ เราก็ป่วยง่าย นะ ความดันขึ้นนะ เป็นมีอาการเกร็งโน่นเกร็งนี่บางคนก็ปวดท้องบางคนก็ปวดหัว วันนี้พวกนี้เป็นพวกที่โกรธเรื้อรัง งั้นถ้าเราเห็นโทษความโกรธนะ มันก็ทำให้เราเนี่ยนะ ปล่อยวางความโกรธนะ ถ้าเราต้องการ ชนะเขานะเราต้องชนะด้วยการที่เราไม่โกรธเพราะเขาต้องการด่าให้เราโกรธไง ให้ลองหาโทษหาเหตุของมัน นะมีความโกรธเกิดขึ้นเนี่ยลองหาเหตุซิมันเกิดจากอะไร มันไม่ใช่เราโกรธเพราะเขาด่าเรานะแต่ลึกๆเนี่ยสาเหตุหรือตัวการคือเรา มีความยึดติดถือมั่นในตัวกูของกู เรารักหน้าตาของตัวเราอยากจะให้คนชม นะ ไอ้ตัวกูของกูเนี่ยมันต้องการคนชมมันไม่ต้องการ มันไม่อยาก ให้ใครมาด่า ก็ลองนึกว่า มันเป็นธรรมดานะ มันไม่มีใครในโลกนี้หรอกที่ไม่มีใครในโลกนี้หรอกที่ไม่ถูกด่านะ แม้แต่ผู้เจ้าอย่าว่าแต่ด่าว่าเลยนะ ยังถูกใส่ร้ายนะว่าไปฆ่าผู้หญิง อย่างที่พูดหรือไม่ฉะนั้นก็ลองมองในแง่บวกมั่งนะ อันนี้ผู้เจ้าสอนนะ เวลาคนมีความอาฆาตเครียดแค้นใครเนี่ย พระองค์ก็ บอกอุบายเอาไว้นะ ว่า ข้อที่หนึ่งเนี่ยถ้าเขาเป็นคนที่ กายไม่บริสุทธิ์นะแต่ใจแต่วาจาบริสุทธิ์ หมายความว่ากายเขาไม่ดีพฤติกรรมเขาไม่ดีแต่ว่าคำพูดเขาดี ก็ให้ไปสนใจคำพูดที่ดีคำพูดที่บริสุทธิ์ของเขา นะ ถ้าเขา กายบริสุทธิ์แต่วาจาไม่บริสุทธิ์นะหมายถึงว่ากายเขาดีแต่คำพูดเขาไม่ดี ก็ให้เราไปจดจ่อใส่ใจกับ กายหรือการกระทำของเขา คำพูดไม่ดีของเขาอย่าไปสนบางทีเขาเป็นคนปากร้ายนะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่นิสัยดีการกระทำดีมีความเอื้อเฟื้อ เราก็ไปสนใจจดจ่อตรงนั้นแทน นะมันมีนะ บางคนปากร้ายมากเลยด่าแบบเจ็บแสบแต่ว่าการกระทำหรือพฤติกรรมเขาดีอะนะ เราก็ไปจดจ่อใส่ใจกับพฤติกรรมที่ดีของเขาแทน แล้วคนที่ การกระทำก็ไม่ดีวาจาก็ไม่ดีล่ะนะ ก็อาจจะมีจิตที่บริสุทธิ์จิตที่สงบเป็นบางครั้ง นะ ก็ให้ใส่ใจกับจิตที่สงบของเขาแม้จะเป็นบางครั้งบางคราวก็ตาม พูดง่ายคือให้รู้จักมองแง่บวกของคนคนนั้น นะ มองบวกมองด้านบวกของคนคนนั้น